สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอการทดลองที่ 6 เรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ 1. นายกิติพลธัญเฉลิม 2. นายณัฐกุลคุณานนท์พัสกร 3. นางสาวอลิสาขูดสันเทีย และ 4. นางสาวปิยธิดาคุ้มบุตรดี โดยหัวข้อที่จะนำเสนอมีดังนี้ 1. จุดประสงค์การทดลอง 2. โครงสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ 3. หลักการทำงานเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ 4. ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง 5. อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง 6. วงจรการทดลองเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขณะไม่มีโหลด 7. วงจรการทดลองเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขณะจ่ายโหลดค่ะ การทดลองนี้นะคะ มีจุดประสงค์คือ 1. เพื่อทดสอบหาคุณสมบัติของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซิงโครนัสขณะไม่ต่อโหลด 2. เพื่อกำหนดความสูญเสียในเครื่องกลซิงโครนัสค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลองนะคะ เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างและหลักการทำงานก่อนนะคะ โดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยจะมีโครงสร้างดังนี้ค่ะ 1. โครงสเตเตอร์ เป็นโครงโลหะที่มีหน้าที่ห่อหุ้มภายนอก แล้วก็ยึดแกนที่บรรจุขดลวดอาร์เมเจอร์ไว้ค่ะ 2. แกนเหล็กสเตเตอร์ เป็นแกนที่ใช้พันขดลวดอาร์เมเจอร์ค่ะ 3. โรเตอร์ จะมีลักษณะเป็นทุ่นหมุน มีขดลวดฝังอยู่โดยรอบ และก็มีฉนวนกั้นเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าให้ไหลวนค่ะ 4. ขดลวดแดมเปอร์ จะมีลักษณะเป็นแท่งทองแดง ทำหน้าที่ไม่ให้เกิดการสั่นหรือแกว่ง เมื่อความเร็วรอบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไม่สม่ำเสมอ และ 5 นะคะ Exciter Exciter นะคะ จะทำหน้าที่จ่ายพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงให้กับขดลวดสนามแม่เหล็กของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับค่ะ
โดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีหลักการทำงานคือ เมื่อป้อนไฟฟ้ากระแสตรงให้กับขดลวดฟิล์มจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นที่โรเตอร์ และเมื่อโรเตอร์หมุนด้วยแรงที่เกิดจากตัวต้นกำลังขับ ทำให้สนามแม่เหล็กที่โรเตอร์หมุนตัดกับขดลวดอาร์เมเจอร์ เป็นผลทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นในขดลวดอาร์เมเจอร์ ซึ่งทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทดลองมีดังนี้ สมการแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ E เท่ากับ 4.4 kW F NA ฟลักซ์ M ซึ่ง F หาได้จาก P คูณ N หารด้วย 120 เมื่อพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำกับความเร็วรอบจากทั้งสองสมการที่ผ่านมาจะได้ความสัมพันธ์ E เท่ากับ K1 คูณ N เมื่อ K1 คือค่าคงที่ จะเห็นว่าขณะที่เปลี่ยนแปลงความเร็วรอบของตัวต้นกำลังขับจะทำให้ขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเปลี่ยนแปลงพร้อมกับความถี่เป็นสมการเชิงเส้น ความสัมพันธ์ระหว่างแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำกับกระแสฟิล์ม เนื่องจากฟลักซ์ M เท่ากับ K2 คูณ IF เมื่อ K2 คือค่าคงที่ จะได้ความสัมพันธ์ E เท่ากับ K3 คูณ IF และขณะเปลี่ยนแปลงกระแสฟิล์มทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเปลี่ยนแปลงเป็นสมการเชิงเส้นช่วงยังไม่อิ่มตัว อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้ 1 ชุดทดลองเครื่องกลไฟฟ้า 2 พาวเวอร์แพ็ค 3 สวิตช์โหลด 4 แอมมิเตอร์ AC 5 โวลต์มิเตอร์ AC 6 วัตต์มิเตอร์ 7 โหลด R 8 โหลด RL 9 โหลด RC
การทดลองแรกนะครับ จะเป็นวงจรเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซิงโครนัสขณะไม่มีโหลดครับ ขั้นตอนแรกก็จะทำการต่อวงจรการทดลองดังรูปครับ 2. ปรับค่ากระแสกระตุ้น IF ให้มีค่าที่พิกัด และรักษาให้คงที่ตลอดการทดลองครับ 3. ปรับความเร็วรอบของการหมุนตามตารางที่ 6.1 โดยเริ่มต้นที่ 0 ถึง 1,500 rpm วัดค่าและบันทึกผลการทดลองลงในตารางคำนวณค่าความถี่ครับ 4. ปรับค่ากระแสกระตุ้น IF ไว้ที่ 50% ของพิกัด และรักษาให้คงที่ทำการทดลองเช่นเดียวกับข้อ 3 บันทึกผลลงในตารางครับ 5. จากวงจรการทดลองเดิม ให้เดินเครื่องตัวต้นกำลังที่ความเร็วรอบ 1,500 rpm และวัดค่ากระแสกระตุ้น IF ให้เป็น 0 แอมป์ 6. ปรับค่ากระแสกระตุ้น IF ตามตารางที่ 6.3 และบันทึกผลลงในตารางครับ 7. ปรับความเร็วรอบลดลงครึ่งหนึ่งของพิกัดและทดลองเช่นเดียวกับข้อที่ 6 บันทึกผลลงในตารางครับ
การทดลองที่ 2 จะเป็นวงจรเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซิงโครนัสขณะจ่ายโหลด โดยการทดลองนี้เราจะต่อวงจรดังรูป 2. เริ่มเดินเครื่องให้มีความเร็วที่พิกัดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซิงโครนัส 3. ปรับกระแสกระตุ้นของเครื่องกำเนิด IF จนแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วมีค่าเท่ากับพิกัด และรักษาระดับกระแสกระตุ้น IF และความเร็วรอบให้คงที่ตลอดการทดลอง 4. สับสวิตช์จ่ายโหลด โดยให้เป็นโหลด R 3 ค่า คือ 2400 900 และ 220 โอห์มต่อเฟสตามลำดับ ความเร็วรอบ 1,500 รอบ และค่ากระแสกระตุ้น 0.75 แอมป์ กระแสโหลดที่พิกัด 1.7 แอมป์ และบันทึกผลการทดลอง 5. สับสวิตช์จ่ายโหลดโดยให้เป็นโหลด RL อนุกรม 3 ค่า คือ ให้ R เท่ากับ 220 โอห์ม และ L เป็น 2.8 1.2 และ 0.4 มิลลิเฮนรี่ต่อเฟสตามลำดับ ความเร็วรอบ 1,500 รอบ และกระแสกระตุ้น 0.75 แอมป์ กระแสโหลดที่พิกัด 1.7 แอมป์ และบันทึกผลการทดลอง 6. สับสวิตช์จ่ายโหลดโดยให้เป็นโหลด RC อนุกรม 3 ค่าคือให้ R เท่ากับ 220 โอห์ม และ C เป็น 1 3 และ 6 ไมโครฟารัดต่อเฟสตามลำดับ ความเร็วรอบ 1,500 รอบ และกระแสกระตุ้น 0.75 แอมป์ กระแสโหลดที่พิกัด 1.7 แอมป์ และบันทึกผลการทดลอง ต่อมาจะเป็นการทดลองการควบคุมแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วให้มีค่าคงที่ เมื่อเครื่องกำเนิดจ่ายโหลดต่างกัน โดยทดลองโหลดดังตารางที่ 6.5 ถึง 6.7 อีกครั้ง แล้วปรับ IF ให้แรงดันที่ขั้วมีค่าคงที่ ความเร็วรอบ 1,500 รอบ และกระแสไหลที่พิกัด 1.7 แอมป์ ในกรณีที่ใช้ค่า R จะบันทึกผลในตารางที่ 6.8 โหลด RL บันทึกผลการทดลองตามตารางที่ 6.9 โหลด RC บันทึกผลการทดลองตามตารางที่ 6.10 กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ